สวัสดีค่ะมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
นะคะมื้อนี้สาวบึงสิมาเฮ็ดหยังคะสาวบึง
โอ้ย เอากระเป๋ามาอ้าง
โอ้ยกระเป๋าได้กระตาหมากมาทางไหนคะเนี่ยสาวบึง
จากย่างไปตามพ่อกับไปควักคางกับขอซื้อเขาเจ้ามาเลย
โอ้ยสมางามนะล่ะ
อยากได้แห้ง
อยากได้แห้งคนขายงามบ่ค่ะสาวบึงคะ
ผู้ให้ก็ข่อยจักหน่อยนึงอยู่
<laughs> กูสิเอากระเป๋ากับมันคืนบ่ล่ะค่ะพี่น้องคะ
อีแหงมันรับบ่ได้
เออ เออ กระเป๋าเป็นจั่งใดคะสาวบึง
กระเป๋าเงินล้านค่ะบังดู
กระเป๋าเงินล้านนะ
ยัด ยัดยัดยัดลงจังได้กับบ่เต็มอันนี้ประสงค์คักแน่บังดูจะเอียงแน่อุยุอะยะอยู่น
<laughs> อันกระเป๋าเงินล้านนะคะเปิดเบิ่งข้างในมีแต่บิลนะคะ
ค่ะ เปิดขึ้นมาเด้อเด้อจ้า อันนี้ค่าข้าวผัด
เอ้ยค่าข้าวผัด
อันนี้ ค่าปลาทู
ค่าปลาทูค่ะเพิ่นว่า
แล้วก็ อันนี้ค่ายังเนี่ย
ค่าปลาแดกมีบ่ค่ะ
บ่ค่าผักบุ้ง
โอ้ค่าผักบุ้งว่าซั่น
ปาดยาวเหยียดเลยเนาะ
เออคือจั่งสิซื้อผักบุ้งไปเลี้ยงหมดหมู่บ้านนะคะบิลยาวขนาดนั้นนะคะ
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็บินบักฮุ้งติ
มีบิลบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้อง
บินบักฮุ้งบินน้ำมัน
โอ
ปาดยังบ่เต็มจ้ะยังยัดได้อีก
๊ ยสารพัดเลยยังบ่เต็มยังยันได้อีกนะคะ
คุ้มค่าจ้ะคุ้มค่า
คุ้มค่าอีหลายนะ
ซื้อใบเดียวจะคุ้ม
อือหือ
นั่น บอกแล้วว่าอีแม่บ่มักให้ลงเขา
ค่ะงามปานใด
ลงมาบ่ได้ก็เสียเงินโลด
เสียเงินเทื่อนั้นนะจ๊ะ นะคะกระเป๋างามๆนะคนถือก็งามนะคนถือสวยนะอุ๊ยดอกไม้ป๊าดโอ๊
คือว่า
ย เออคือว่า
ขยายผมก็จ้ะ
<chuckles>
อีหยังงามจ้ะ
อันดอกไม้งามค่ะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> โอเค
บ่เอาเมื่อน้ำเด้อนี่